สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมีน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีมีนนะคะ มองว่าเดือนนี้ส่งผลในด้านดีนะคะ เพราะมีอิทธิพลของไพ่ดีๆเข้ามาเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นไพ่การเดินทางนะ ไพ่ต่างประเทศ ไพ่การเริ่มต้นนะคะ แล้วก็โอกาสต่างๆนี่นะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะ ทำให้คนที่เกิดราศีมีนนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดี แล้วก็ในเรื่องของการทำงานต่างๆ ไพ่งานก็สวยด้วย ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่เจ็ดไม้ ไพ่หกไม้ ไพ่ราชินีไม้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่การทำงานที่มีการเคลื่อนไหวค่อนข้างมาก จะมีเสียหายอยู่ใบเดียวคือห้าไม้ ก็อาจจะมีปัญหากับเรื่องงานบ้าง หรือต้องปรับปรุงงานบ้าง แต่ถือว่า ความสามารถนะหรือโอกาสกับเรื่องงานนะคะ ก็ยังนะคะทำให้เกิดโอกาสที่ดีแน่นอนในช่วงนี้นะ คือบางคนเนี่ยเป็นเดือนที่งานจะค่อนข้างเยอะ เพราะไพ่งานออกมาหลายใบนะคะ ความรับผิดชอบก็จะมากหน่อยนึง แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราถูกตรวจสอบนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือมาตรฐานด้วยนะ แล้วก็ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นี่ก็เป็นตำแหน่งที่เราต้องเข้าไปทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็เข้าไปสร้างสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อย ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ ญาติพี่น้องนะคะ รวมถึงเรื่องของคู่ครองคนรักเรื่องลูกเนี่ยนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวง หรือนำข่าวดีกับเรื่องงานหรือการเรียนมาให้ด้วย เพื่อนร่วมงานนะคะ ก็เข้ามาสร้างในเรื่องของผลประโยชน์ กับเรื่องของการทำงานค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะ ฉะนั้นถือว่างานในช่วงนี้เนี่ยเกิดโอกาสแน่นอนค่ะ แต่ถ้าจะให้เตือนเนี่ยก็คือในตำแหน่งช่วงกลางเดือนน่ะอาจจะต้องระวังกับเรื่องของงานยากๆนิดนึง จริงๆไพ่เสียหายมันก็ยังมีความหมายเป็นไพ่ที่มีความเหนื่อยถูกกดดันนะคะ ถูกบีบบ้าง ฉะนั้นมันเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงกลางเดือนนะ ฉะนั้นการทำงานในช่วงกลางเดือนเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งต่างๆ หรือว่างานที่มันไม่ได้มาตรฐานนะคะ ก็ต้องทำให้เรียบร้อยแหละ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องไปแก้งานเก่าๆด้วยในช่วงนี้นะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของนะคะ การติดต่องานต่างๆ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องทำให้มาก เพราะไพ่เจ็ดไม้คือต้องเข้าหางานน่ะ เข้าหาลูกค้าให้เยอะนะคะ แล้วก็นะคะ การเป็นการแข่งขันเป็นการประมูลงานน่ะ ก็จะเกิดโอกาสมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะ ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้ไพ่งานสวยนะ แล้วก็เกิดโอกาสนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้มาจากงานนะคะ ถือว่าการเงินส่งผลดี แต่คนที่เกิดราศีมีนจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ รวมถึงนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้านหรือร้านค้านะคะ ฉะนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ ก็ให้ระวังในช่วงกลางเดือนแล้วกันนะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ จะวางแผนจะทำอะไรนะคะ ก็ต้องวางในเรื่องของงบประมาณให้ชัดเจนด้วย แล้วก็ดวงห้ามค้ำประกันนะคะ แต่ถือว่าถ้าเราบริหารดีๆ การเงินเดือนนี้ก็ยังไม่ได้แย่อะไร ถือว่าไพ่โดยรวมออกมามันก็ดีหมดนะ มันก็จะเป็นไพ่เสียหายที่เหมือนว่าเป็นการเงินที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายออกไป อย่างเช่นเป็นเรื่องของการแบบสุขภาพไงก็ต้องไปตรวจสุขภาพของเราด้วยของผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็เรื่องของการปรับปรุงต่อเติมบ้านต่างๆเนี่ยนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความมั่นคงมากขึ้นการทำประกันก็เหมือนกันมันเป็นการจ่ายที่เกิดประโยชน์นะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็เลยมองว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเข้ามาเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์และก็สมเหตุสมผลแต่สิ่งที่จะเตือนก็คือห้ามค้ำประกันนะต้องหลีกเลี่ยงนิดนึง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักจากการทำงานพบรักจากการเดินทางค่ะรวมถึงอาจจะพบรักต่างวัยคนที่รอคนเก่าๆกลับมานะคะก็ยังเห็นไพ่ของคนเก่ากลับมาอยู่นะก็ถือว่ามีโอกาสที่คนเก่าจะกลับเข้ามาอีกแต่ในเรื่องของการที่จะกลับมาคืนดีกันเนี่ยยังต้องพูดคุยกันอีกรอบแต่ว่าเห็นพบรักใหม่แล้วถ้าความรักใหม่ที่เข้ามาและเผอิญว่าเป็นความรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติถือว่ามีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันแหละเป็นคู่ที่รักกันแต่เดือนนี้อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างคืออาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่ร่วมกันที่บ้านหรืออาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ภายในครอบครัวหรือคู่ครองรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพก็ได้ตรงส่วนนี้นะคะก็มองว่ายังกลับไปปรับกันได้แหละฉะนั้นค่อยๆพูดคุยกันแล้วค่อยๆปรับกันในช่วงนี้นะสุขภาพร่างกายนะคะก็ต้องระวังอิทธิพลของไพ่คนฉุกแขวนนี่ปัญหาโรคประจำตัวนะไม่ใช่แต่สุขภาพของตัวเองอย่างเดียวสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในครอบครัวด้วยก็ต้องไปตรวจนะหัวใจความดันค่ะแล้วก็ ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะอาการพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะแล้วก็บางคนแบบเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ นะคะอันนี้ก็ต้องดูแลแล้วก็อีกบางคนนี่เป็นเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยนะฉันจะต้องตรวจสอบตัวเองให้มากคือควบคุมเรื่องของอ่าการกินการดื่ม การดื่มน้ำเปล่าอ่ะ เป็นการดื่มที่เกิดประโยชน์นะคะรวมถึงนะคะเรื่องของลำไส้นะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาบ้างในช่วงนี้นะฉะนั้นไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้ยังเข้ามาอยู่นะเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึงไปตรวจสุขภาพแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะจะทำให้นะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายได้รับการแนะนำจากคุณหมอแล้วก็ได้มีการรักษาได้อย่างแบบว่า ดีนะคะแล้วก็ป้องกันได้ระยะยาวแหละ อิทธิพลของไพ่เสียหายอยู่ตำแหน่งของตัวบ้านนะก็ไปดูว่าตรงไหนของตัวบ้านเป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวก็ไปทำการแก้ไขปรับปรุงซะการเงินจะได้ไม่รั่วนะเพราะตำแหน่งของการรั่วมันอยู่ที่บ้านที่อยู่อาศัยมันสำคัญกับผู้อยู่ถ้าบ้านส่งเสริมดวงผู้อยู่นะก็จะเป็นการเก็บทรัพย์ที่ดีถ้าบ้านไม่ส่งเสริมเนี่ยก็จะทำให้มีแต่เรื่องบาดหมางกันทะเลาะกันเจ็บไข้ได้ป่วยนะก็ไปดูบางคนนี่ปลวกขึ้นบ้านเลยนะฉะนั้นตรงส่วนนี้มันเหมือนกับมีไพ่เสียหายในตำแหน่งของที่อยู่อาศัยเราก็ไปดูแลทำให้เกิดความสะอาดอย่าทำให้บ้านมืดอย่าทำให้บ้านเกิดความชื้นของเก่าของที่ไม่ใช้แล้วถ้าบริจาคได้ก็นำไปบริจาคทำให้เกิดความสะอาดสว่างไสวนะจะดึงดูดโชคหรือทรัพย์ในเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ คนที่เกิดนะคะ ราศีมีนวันอาทิตย์ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็ส่งผลดีกับเรื่องของการเดินทางด้วย คือบางคนมีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนี่ไพ่ขึ้นแล้ว อาจจะชนเสียหายนิดหน่อย แต่ก็เป็นไพ่ที่ดีนะ ก็หมายความว่าอาจจะมีความล่าช้า หรือบางคนเนี่ยวางแผนว่าจะไปประเทศนี้แต่อาจจะนะคะ มีความล่าช้าหรือได้ไปอีกประเทศหนึ่ง อันนี้ก็มองว่าไม่เสียหายนะ ฉันก็ถือว่าโอกาสกับเรื่องของการเดินทางรวมถึงเรื่องของการทำงานต่างๆนี่ยังเกิดขึ้นก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยส่วนเรื่องของการเงินที่มองว่ารายได้ดี เพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้เกิดขึ้นบ้าง โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่มีดวงที่จะพบรักที่ดีนะ เพียงแต่ว่า กลัวความสัมพันธ์ที่เข้ามา อาจจะเป็นรักต่างชาติก็ได้ มันมีความแตกต่างกันนะฉันอยากให้เปิดใจนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าเป็นคู่กัน เพียงแต่ว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง คือบางคนอยู่ไกลกันน่ะ หมายความว่าบางคนทำงานต่างจังหวัดด้วย ไม่ค่อยได้กลับมาบ้าน หรือบางคนที่แย่หน่อยนะ แยกกันอยู่แบบคู่รักอยู่ต่างประเทศน่ะนะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องปรับใส่ใจกันให้เยอะค่ะ แต่ก็มองว่าโดยรวมแล้วเป็นไพ่ที่ดีนั่นแหละ มันก็จะมีเรื่องของไพ่ถ้วยเสียหาย คือคิดเยอะคิดมาก กลัวไม่กล้าตัดสินใจอะไรสักอย่างนึงแหละ เลยทำให้เกิดความผิดเพี้ยนน่ะ กับเรื่องของโอกาสที่เข้ามาด้วย ฉะนั้นถ้าเราดูแล้วมันเป็นโอกาสแล้วเขาเหมือนว่าชวนเราไปต่างประเทศน่ะ อย่าไปลังเลไปเลยนะคะ จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ เจอปัญหากับเรื่องงานเข้ามาทับนะ ถึงแม้ว่าไพ่โดยรวมแล้วในช่วงนี้น่าจะเกิดโอกาส แต่บ่งบอกว่าการทำงานหรือว่าปัญหาที่เข้ามาค่อนข้างมากสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เราเป็นคนควบคุมงานทุกอย่างแต่ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่หรือไม่ถูกเลื่อนตำแหน่งแหละ ฉะนั้นปัญหาเรื่องของความขัดแย้งกับเรื่องงาน หรือการถูกแบบขัดขัดจังหวะขัดโอกาสเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น เดือนนี้ต้องทำงานให้เกิดความเรียบร้อยการเงินก็เป็นเดือนที่รายได้ก็เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายมาก เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราเหมือนกับกำลังปรับปรุงต่อเติมบ้านหรือมีภาระนะคะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้เรื่องของการเงินหรือแม้แต่ความขัดแย้งด้านผลประโยชน์เรื่องของการค้ำประกันนี่ต้องระวัง ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่เด่นนะคะ เพราะว่ายังมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันพัฒนายาก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีปัญหาความขัดแย้งกันถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยนะ จันต้องระวังค่ะแล้วก็สุขภาพต้องดูแลด้วยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องของสายตา เรื่องโรคกระดูก แล้วก็พาร์กินสัน คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันอังคารก็เจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาเคลื่อนไหว แต่ถ้าเราแบบ เอ่อ เป็นนักบวช เป็นผู้ปฏิบัติธรรมอะนะคะ หรือแม้แต่คนที่ทำงานเบื้องหลังนะ คนที่ขายของมือสองนะคะ คนที่เป็นนักกายภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า ทั้งทางร่างกายกับจิตใจนะ เป็นนักฟื้นฟูทางจิตใจอะนะคะ แล้วก็คนที่นะคะทำการงานที่เกี่ยวข้องกับหมอนะคะ อันนี้ก็มองว่ายังเป็นอาชีพการงานที่ยังส่งผลนะคะในด้านดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการทำงานที่เราต้องไปปรับในเรื่องของช่วงเวลานะคะ แล้วก็ต้องทำงานเช้ามากขึ้นทำงานดึกมากขึ้นด้วยนะ คือ หมอกับนางพยาบาลเขามีการเข้าเวรน่ะ มันอาจจะมีเรื่องของการที่แบบต้องอยู่เวรต้องอะไร บางคนทำงานเป็นรปภถือว่าถูกโฉลกไหมถูกโฉลกอยู่นะ แล้วก็ขายประกันด้วย แต่ถ้าเกิดเราทำงานออฟฟิศธรรมดา อันนี้ก็อาจจะถูกแรงกดดันจากผู้ใหญ่นะในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการมาทำงานสาย แล้วก็ ในเรื่องของการทำงานที่ไม่ไม่เป็นเวลานะคะ หรือชอบทำอะไรที่แบบไม่ไม่ทันต่อกำหนดการส่งงานอะไรประมาณนี้จะโดนตำหนินิดนึงนะคะ มันก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่มีโอกาสที่จะถูกบีบให้ออกจากงานหรือถูกลดตำแหน่งนะ ฉะนั้นคนวันอังคารก็ต้องระวัง ส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็คือค่าใช้จ่ายมากนะคะ คือบางคนยังมีปัญหาเรื่องของการผ่อนบ้าน หรือว่ามีเรื่องของการจำนำจำนองทรัพย์สินอยู่ อันนี้อยากจะให้ระวัง แล้วก็เรื่องของการค้ำประกันต่างๆ หรือแม้แต่ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความต่างๆ ก็ต้องรอบคอบ เรื่องของความรักคนวันอังคารไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน รวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะ โรคประจำตัวต่างๆต้องไปตรวจนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธ ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง งานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถ เรื่องยานพาหนะ หรือแม้แต่คนที่ทำงานข้าราชการ ทำงานด้านภาษาด้วย เป็นช่าง เป็นวิศวะนะคะ มองว่าถูกโฉลกนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำงานด้านนี้ก็ถือว่าส่งผลดีเหมือนกัน แต่มันต้องเคลื่อนไหวกับเรื่องงานให้มาก ต้องวิ่งเต้น ต้องเดินทาง ต้องติดต่อนะคะ จะทำให้ในเรื่องของการทำงานต่างๆ ประสบความสำเร็จ คนไหนที่กำลังรอในเรื่องของการเดินทาง ไพ่การเดินทางขึ้นแล้วนะคะ คนไหนที่มีความคิดที่จะซื้อรถ ไพ่รถขึ้นแล้วเหมือนกันนะการเงินก็รายได้ดี คือบางคนมีการเงินที่มาจากทางไกลนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการซื้อรถอย่างที่พูดไปข้างต้นนะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ หรือคนต่างจังหวัด ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีเด่นกับเรื่องงาน ถ้าว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานเลยนะ มีโอกาสที่จะสมัครงานง่าย หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำขอให้สร้างผลงานให้มาก มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือคนที่ทำการค้าการขายเนี่ย การเข้าหากลุ่มลูกค้าต่างๆ ก็จะเกิดประโยชน์ หรือการประมูลงานต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ หรือแม้แต่คนที่กำลังเรียนอยู่นะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีค่ะ เพราะเป็นคนขยันอยู่แล้วนะคะความขยันทำให้เกิดความก้าวหน้าแหละสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมากนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักจากการทำงานนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นคู่ที่ส่งผลในด้านดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังสำเร็จหรือเพิ่งจบการศึกษา อันนี้มองว่านะคะเป็นช่วงที่จะมีข่าวดีมากๆกับเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วย หรือกำลังจะสอบนะคะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีด้านการสอบเหมือนกันนะคะ หรือบางคนไปสมัครงานอ่ะหรือรอการบรรจุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานข้าราชการ อันนี้ก็มองว่าจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะ งานก็มีความราบรื่นนะคะ เพราะเป็นคนที่มีผลงานนะ แล้วก็ผู้ใหญ่ยังให้ความไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะ หรือยังให้การช่วยเหลืออยู่ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีค่ะ เรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักต่างวัย หรือพบรักจากการทำงานนะคะ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่แหละ ชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆมาให้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่บุญกันนะคะ ถือว่าเป็นรักที่ดีนะ ถึงจะมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย ก็เป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะคะ ก็ยังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่นะ แต่มันมันมีที่ผลของไพ่ที่เก่านะคะ ที่เก่ายังเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ ฉะนั้นคนที่เหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มต้นงานที่ใหม่ ก็ยังต้องมีการเคลียร์งานกับที่เก่าอยู่ อ่า อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไร หรือถ้ามีความคิดที่จะไปสมัครงานที่ใหม่ ถามว่ามันมีที่ใหม่ขึ้นไหม มี เพียงแต่ว่าคนวันเสาร์เนี่ยยังเจองานที่เก่าทับอยู่นะ ก็ถ้าถ้าเปลี่ยนงานที่ใหม่อ่ะ ไปทำบริษัทใหม่ มันก็ยังเป็นงานแบบเดิม ไม่แตกต่างจากเก่า แต่ถ้าหากว่าตอนเนี้ย เอ่อ เหมือนกับว่าจะไปทำงานเริ่มต้นที่ใหม่ๆได้ไหม คือออกจากตรงนี้เลยที่เก่ามันยังอยู่อยู่นะ ฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องทำงานที่เก่าไปก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีสัญญางานต่างๆด้วยนะ แต่ถ้าเกิดมีความคิดอยากจะกลับไปทำงานที่เก่ามีโอกาสไหม มีนะ ไพ่ที่เก่าขึ้นแล้วนะคะ แต่มันจะไม่ใช่งานระยะยาว เหมือนกับว่าอาจจะให้เราไปทำงานในช่วงสั้นๆ ในช่วงที่เขาขาดคนเลยประมาณนี้ คนที่มีความคิดที่จะโยกย้ายกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ ก็ถือว่าไพ่ขึ้นแล้วนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็มองว่ารายได้นี่ยังเข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเงินเก่านะ กลับเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่ามันยังมีค่าใช้จ่ายแหละ มันก็จะมีทั้งเรื่องของรายได้และเรื่องของค่าใช้จ่าย ซึ่งมันยังไม่คงที่นะ ฉะนั้นก็ต้องวางแผนในเรื่องของการประหยัดหน่อยนึงนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้พบรักต่างวัยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมาคุยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับไปคืนดีกันได้ ถ้ามีปัญหากันนะ ก็ให้กลับไปคืนดีกันนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันจันทร์และก็วันอังคารเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขที่ชี้นำไว้อย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่างานเกิดโอกาสแหละ ผู้ใหญ่จะเข้ามานะ นำโอกาสกับเรื่องงานมาให้ เหมือนกับว่าเข้ามาสร้างโอกาสแต่เราถูกกดดันน่ะ แต่ถือว่ามีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของการทำงานดีๆนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขบอกว่านะคะ รายได้นี่มันยังเข้ามาแหละ แต่ว่ามันยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ รวมถึงนะคะ เรื่องของการเดินทางด้วย ก็จะมีค่าใช้จ่าย แล้วก็เรื่องสัญญาเอกสารด้านการเงินนะอยากให้ตรวจสอบ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี่มีดวงที่จะพบคนที่เป็นคู่กันค่ะ แต่ความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นนะฉะนั้นต้องค่อยๆพูดคุยกันไปนะคะ แล้วก็พัฒนากันไปเรื่อยๆ มันเห็นอิทธิพลของไพ่ที่เหมือนกับอยากจะหยุดหรืออยากจะปฏิเสธนะสำหรับคนโสด ฉะนั้นอย่าปฏิเสธในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆ เพราะคนที่เข้ามาจะเป็นคู่นะคะที่ส่งเสริมดวงกันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่บุญกันนะคะ สิ่งไหนที่มันจะเป็นต้องพูดขอโทษ หรือสิ่งไหนที่มันจะจำเป็นจะต้องคุยกันเคลียร์กันเนี่ย ก็อยากจะให้ไปเคลียร์กัน ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังอาการปวดกระดูกนะคะ ตั้งแต่หัวเข่าลงไปนะกับน่องขา มีปัญหาเรื่องของหัวใจความดันนะคะ หรือความเครียดอ่าแล้วก็เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะ อันนี้ก็ต้องป้องกันด้วยค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ